ฟังชัดๆ ที่ปรึกษาสสเต้ บุญถาวร เล่านิทาน เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ผมมีนิทานเรื่องฆาตกรรมอำพราง จะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ เรื่องหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นจริงในชีวิตจริง ของคนบางคนอยู่ณประเทศแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมือง และเจ้าหน้าที่รัฐ นิทานมีอยู่ว่า เมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว มีหญิงสาวคนหนึ่ง เป็นคนที่มีหน้าตารูปร่างดี และเป็นที่รู้จักของประชาชน ในประเทศเพราะว่าเป็นนักแสดง ต่อมาอยู่มาวันหนึ่ง เพื่อนหญิงสนิทของหญิงสาว ที่เป็นนักแสดงไปรับงาน entertain ดูแลนักการเมืองใหญ่คนหนึ่งไว้ และอยากให้หญิงสาวที่เป็นนักแสดง ไปดูแล take care ในงานสังสรรค์ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เพื่อนหญิงสนิทจึงวางแผนชักชวนนักแสดงสาวว่า เพื่อนชายที่เคยรู้จักกัน ประกอบกิจการจำหน่ายเรือสำราญ และเรือทุกประเภทนำเข้าจากต่างประเทศมาขายให้คนในประเทศ และยังประกอบธุรกิจอื่นๆอีกมากมาย อยากให้นักแสดงสาวไปร่วมงานและขับเรือท่องเที่ยว และดูบรรยากาศ การขับขี่เรือยนต์หรูในแม่น้ำสายหลักแห่งหนึ่งของประเทศ โดยมีเพื่อนชายหญิงไปกันหลายคน เมื่อนักแสดงสาวสวยตกลงปรงใจ ว่าจะไปเที่ยวร่องเรือตามคำชักชวนต่อมา เพื่อนสนิทคนดังกล่าว ก็เริ่มวางแผนให้นักแสดงสาวเชื่อใจตน ด้วยการพาเดินทางไปเที่ยวด้วยกัน และพานักแสดงสาวไปทานข้าวและขับเรือท่องเที่ยว ในแม่น้ำแห่งหนึ่ง โดยได้มีการถ่ายรูปหรือถ่ายภาพในระหว่างอยู่บนเรือมากมายก่ายกอง ทั้งเป็นภาพนิ่งและวิดีโอ โดยมีการนำเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาดื่มกินบนเรือด้วย และในจังหวะเวลาเดียวกัน เพื่อนหญิงคนสนิทก็คิดแผนการชั่วด้วยการวางยานักแสดงสาวลงในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จนมึนเมา และได้เวลานัดหมายกับนักการเมืองเลว แล้วก็ให้เรืออีกลำมารับเอาตัวของนักแสดงสาวไปจากเรือที่พวกตนกำลังวิ่งอยู่บนแม่น้ำ นำพาตัวนักแสดงสาวไปโรงแรมแห่งหนึ่ง และในเวลาต่อมา นักการเมืองชั่วกับพวกก็ร่วมกัน ลงมือข่มขืนกระทำชำเราหญิงสาวที่เป็นนักแสดง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนหญิงสาวนักแสดงสลบ และเมื่อฟื้นตัวขึ้นมาก็ไม่สามารถติดต่อใครได้ เพราะว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์ตนเองไปด้วย หญิงสาวที่เป็นนักแสดงก็โวยวายว่าถูกเพื่อนหญิงคนสนิทหักหลังและวางยาตน และถูกกระทำชำเรา จะดำเนินคดีกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง นักการเมืองชั่วเห็นว่าหญิงนักแสดงโวยวาย และเพิ่งเข้าใจว่านักแสดงสาวโดนหลอกลวงมาไม่ได้เต็มใจมา ทั้งๆที่จ่ายเงินให้หญิงเพื่อนคนสนิทไปจำนวนมาก และเพื่อนทุกคนในเรือก็รับทราบ นักการเมืองชั่วจึงโทรศัพท์ไปหาหญิงสาวเพื่อนคนสนิทและกลุ่มเพื่อนๆบนเรือว่า นักแสดงสาวไม่ยินยอม จะไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีทุกคนทั้งหมด ในเวลาต่อมาทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ เริ่มวิตกกังวล ตนเองจะถูกดำเนินคดีแน่นอน จึงได้ปรึกษาหารือกันว่าต้องวางแผนฆาตกรรมอำพรางหญิงสาวนักแสดงคนดังกล่าว เพื่อปิดปากโดยการฆ่าให้ตาย โดยที่ให้นักการเมืองชั่วเป็นคนคิดแผนการชั่ว แต่ในระหว่างที่รอดำเนินการ นักแสดงสาวโวยวายมาก นักการเมืองชั่วสั่งให้ลูกน้องใช้มีดกรีดขานักแสดงสาว และใช้ผ้าปิดปากไว้ จนกระทั่งคิดแผนได้ว่า ต้องวางแผนให้นักแสดงสาวเมาตกเรือ ระหว่างที่ขับขี่อยู่บนแม่น้ำ เมื่อคิดแผนการชั่วได้แล้วก็ตกลง ใช้แผนการดังกล่าว โดยบอกให้เพื่อนหญิงคนสนิทกุข่าวว่านักแสดงสาวเมาตกเรือ และแจ้งให้ตำรวจทราบ และญาติพี่น้องนักแสดงสาวให้ทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่คนในเรือไม่รู้จะบอกกับตำรวจ และแม่นักแสดงสาวว่าอย่างไร เพราะว่ายังไม่ได้เตรียมตัวกัน จึงหาทางประวิงเวลา เพื่อปรุงแต่งข้อเท็จจริงให้ดูสมจริง และเจือสมกับเหตุการณ์เมาตกเรือ สุดท้ายก็แบ่งหน้าที่กันทำให้บุคคลในเรือคนใดคนหนึ่ง เป็นคนเห็นนักแสดงสาวเมาแอลกอฮอล์แล้วตกท้ายเรือไปเอง และเป็นอุบัติเหตุ โดยให้ทุกคนพูดไปในทำนองเดียวกัน เพื่อปกปิดความผิดตนเอง เมื่อได้ข้อสรุปความเลวแล้ว นักการเมืองชั่วก็สั่งลูกน้องคนสนิท ใช้วิธีทำให้นักแสดงสาวสลบ และให้นำเอานักแสดงสาวที่ถูกทำร้ายจนสลบไป และนำไปเก็บไว้ในโกดังก่อสร้างแห่งหนึ่ง ใกล้ๆแม่น้ำและต่อมา ก็นำเอาตัวนักแสดงสาวที่อยู่ในอาการสลบไปโยนลงในแม่น้ำบริเวณจุดพิกัดที่เพื่อนหญิงคนสนิทกับพวกบอกเจ้าหน้าที่และอาสากู้ภัย เพื่อให้เจือสมกับเหตุการณ์ที่สร้างขึ้นว่าเมาตกเรือ เมื่อเวลาผ่านพ้นไปหลายชั่วโมงมีการงมน้ำหาศพนักแสดงสาวแต่หาไม่พบจนที่สุดศพเริ่มเน่าและขึ้นอืดลอยโผล่บนแม่น้ำเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สอบสวนการตายของนักแสดงสาวว่าเป็นอย่างไร เมื่อไม่มีบุคคลใดมายืนยันว่านักแสดงสาวถูกทำร้ายร่างกาย และถูกข่มขืนชำเรา และแม้มีข้อสงสัยเพียงบาดแผลที่ขาเท่านั้น และถึงแม้จะมีพิรุธแต่ทางเพื่อนสนิทนักแสดงสาวและนักการเมืองชั่ว ก็ใช้เงินจำนวนมาก ให้สินบนเจ้าหน้าที่รัฐ ช่วยปกปิดความจริง และให้สรุปคดีว่าการตายของนักแสดงสาวเป็นกรณีเมาและประมาท ตกเรือเอง ส่วนบาดแผลที่เกิดขึ้นบนขา ก็บอกว่าโดนของแข็งหรือใบพัดเรือ บาดก็จบ เจ้าหน้าที่เมื่อได้รับเงินจำนวนมาก ก็ดำเนินคดีตามแผนชั่วของนักการเมืองชั่ว การสอบสวนสืบของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะสอบสวนเฉพาะประเด็น ประมาท ตกเรือตายเท่านั้น ความจริงนักแสดงสาวแสนสวยผู้น่ารัก ถูกเพื่อนรักและเพื่อนสนิทหักหลังจนนำไปสู่การตาย บนความโลภของเพื่อน และมีเพื่อนๆที่เลวร้าย โดยที่ตนเองไม่เคยหวาดระแวงสงสัยในการกระทำของเพื่อนหญิงสนิทคนดังกล่าว เป็นคนโกหกและตอแหลกับสังคมเพื่อให้ตนเองพ้นผิด นิทานเรื่องเล่าขานเรื่องนี้ยังไม่จบ ผมจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไป นิทานไม่ใช่เรื่องจริงหรืออาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ เพราะว่าเป็นการแต่งนิทานจากชีวิตจริงของคนใดคนหนึ่ง หรือไม่มีมูลความจริงใดๆ แต่แต่งขึ้นเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจบุคคลในสังคม ให้รู้จักระมัดระวังภัยใกล้ตัวของสังคมปัจจุบัน ปล.นิทานเรื่องเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดยังไม่จบยังมีอีกหลายตอน ผมจะเล่าให้ฟังจนจบ และยังมีเหตุการณ์และความมัน และความจริงและความเท็จ และความวุ่นวายที่เกิดขึ้น เพื่อเป็นการตีแผ่กระบวนการยุติธรรมของประเทศแห่งหนึ่ง ที่อยู่ไกลทะเลโพ้น แต่ยืนยันว่านิทานของเรื่องนี้ไม่ได้มีส่วนหนึ่งส่วนใด เกิดขึ้นที่ประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับ อดีตศัลยแพทย์ใช้วิทยาศาสตร์คลายปมปริศนาแตงโม เสียชีวิตบนบกหรือในน้ำ ก่อติดความคืบหน้าคดีของคุณแตงโมล่าสุด ทางหมอธวัชชัย อดีตศัลยแพทย์ ทดลองให้ดูกันชัดๆ ไขข้อสงสัยแตงโมเสียชีวิตบนบกหรือเสียชีวิตในน้ำ เป็นการทดลองลิ่มเลือด แบ่งออกเป็นทั้งสิ้น 4 ตอน เดินหน้าหาคำตอบปมปริศนาการเสียชีวิตของแตงโมนิดา โดยเฟซบุ๊กของพันเอกนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์ อดีตศัลยแพทย์ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โพสต์เผยว่าเลือดมันซึมทะลุก๊อซอยู่อีกฝั่ง พลิกก๊อซอีกด้านมา เพื่อให้เห็นลิ่มเลือด ไม่พลิกขึ้นมาจะถ่ายให้เห็นตอน ใส่น้ำได้ไง เจาะเลือดครั้งเดียว 17-18 ซีซี ในไซริง 20 ซีซี หลอดเดียว และแบ่งหยดหมดในครั้งเดียว ไม่ได้เจาะเพิ่ม วิดีโออัดไว้2กล้อง ภาพนิ่งก็มีกล้อง พยาบาลช่วยเจาะเลือด ถ่ายวิดีโอเป็นพยาน 4-5 คน ที่ใส่ก๊อซ เพราะเสมือนเสื้อผ้า เปรียบเทียบ 2 สเปซิเมนที่ไม่เกิดลิ่มเลือดได้ชัดขึ้น จะให้ทำใหม่ไม่ใส่ก๊อซก็ได้ ฟริบิโนเจนละลายน้ำ ฟริบินไม่ละลายน้ำ ทดลองกี่ทีผลก็ไม่เปลี่ยน นิชิโน 01689193 ถ้าสงสัย นัดรายการทีวีอะไรก็ได้ ท้าพิสูจน์เลย พนันกันคนละ100,000 บาท ขอตบกระบาลทีเดียว กล้าไหม เรื่องตกหลังเรือแล้วถูกใบพัดดูดด้วย ฝากแชร์ถึงนิชิโนด้วยครับ อย่าคิดว่าคนอื่นจะขี้โกงเหมือนนายมัน ไหนบอกว่าเนื้อหมูที่โดนใบพัด แผลออกมาเหมือนแผลน้องแตงโม โชว์ให้ดูหน่อย แผลตามยาว แผลเดียว เอาวิดีโอด้วยนะ ภาพนิ่ง เดี๋ยวไปหยิบมาผิดอีก ขนาดภาพมีที่มาที่ไป ยังกล้าหยิบผิดเลย ประสาอะไรกับเนื้อหมู การทดลองเลือดออกบนบก vs ในแม่น้ำ ตอนที่ 1 ความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์พื้นฐาน 1.1 เม็ดเลือดแดง มีความดันออสโมลา 140 มิลลิโมลต่อลิตร เมื่ออยู่ในน้ำจืด หรือไฮโปโทนิก น้ำจะเข้าไปในเซลล์ เซลล์บวมแล้วแตก หรือฮีโมไลซิส เสมือนน้ำหวานสีแดง ละลายน้ำ คือสารละลายแดงใสไม่ขุ่น ไม่มีเม็ดเลือดแดงตกตะกอน เพราะแตกหมด ถ้าอยู่ในน้ำเกลือ นอร์มอล เกิดการสมดุล สารละลายแดงขุ่น ตั้งทิ้งไว้ มีเม็ดเลือดตกตะกอน 1.2 ในการเกิดลิ่มเลือด หรือ blood clot ไฟบริโนเจนละลายน้ำจะเปลี่ยนเป็นไฟบรินไม่ละลายน้ำ การทดลองเลือดออกบนบก vs ในแม่น้ำ ให้ภาพเล่า